ผมสมภพ ตะราษีเป็นผู้จัดการทั่วไปด้านการจัดการสาธารณภัยสำนักประสานภารกิจบริษัท ซีพี ออลล์ จำกัดมหาชนครับ ตอนเริ่มต้นผมมาเป็นพนักงานร้านเซเว่นอีเลฟเว่นผมเป็นพนักงานร้านจนถึงเป็นผู้จัดการร้านแล้วก็จะเป็น supervisor ก็มีโอกาสเขาก็ถามว่าใครที่จะพอมีประสบการณ์แล้วก็สามารถที่จะมาถ่ายทอดแบ่งปันประสบการณ์ให้กับน้องๆหรือมา train ให้น้องเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปอยู่ร้านได้ก็ยินดีนะครับก็มีโอกาสเข้ามาร่วมในงานของ training นะครับ ร้านเซเว่นเนี่ยอยู่ทั่วไปนะก็มีความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของไฟไหม้ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้ธุรกิจนะครับไม่สามารถจะเดินต่อไปได้เรื่องราวของไฟไหม้กับความปลอดภัยของพนักงานเนี่ยเป็นข้อกฎหมายครับสถานประกอบการทุกที่เนี่ยต้องมีการอบรมดับเพลิงให้กับพนักงานอย่างน้อย 40% ทางกฎหมายของกระทรวงแรงงานเนี่ยเขาเปิดช่องให้กับเอกชนสามารถตั้งหน่วยนี้ได้ในภารกิจของผมที่เกี่ยวกับเรื่องของฝึกอบรมนะครับในยุคนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ปฏิบัติหน้าที่มาประมาณสัก 2-3 ปีหน่วยงานกลางอยากจะได้คนที่สามารถตั้งหน่วยอบรมและฝึกซ้อมอัคคีภัยให้กับองค์กรได้นะเราได้ศึกษาแล้วก็หลังจากนั้นก็ตั้งหน่วยอบรมและฝึกซ้อมอัคคีภัยขึ้นมาในตอนปี 2541 ครับ จากปี 41 เราสอนกันทุกวันนะครับคือภารกิจของเราปีหนึ่งเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 40-50 รุ่นการฝึกเนี่ยไม่ได้แค่ฝึกดับเพลิงขั้นต้นอย่างเดียวภารกิจอีกอย่างหนึ่งของเราก็คือวางแผนเตรียมการเพื่อที่จะให้พนักงานในโรงงานนั้นนะครับสามารถที่จะรับมือกับไฟไหม้และสามารถทำให้คนในโรงงานนะแบ่งหน้าที่และสามารถที่จะอพยพหนีไฟและประสานงานหน่วยงานดับเพลิงภายนอกหรือกู้ภัยภายนอกเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือคนในโรงงานหรือว่าสถานประกอบการของเซเว่นอีเลฟเว่นในยุคนั้นนะทีนี้ปรากฏว่าในระหว่างที่เราดำเนินกิจกรรมไปเนี่ยและระหว่างนั้นเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์ไฟไหม้อยู่ทุกวันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็มีความสามารถแล้วนะทีมงานเราก็พร้อมแล้วนะแทนที่เราจะมาสอนอย่างเดียวเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเอาความสามารถของเราเนี่ยไปช่วยสังคมดีไหมเริ่มหารือกับทางผู้บริหารนะครับระดับสูงว่าเราพร้อมแล้วนะที่จะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในทีมกู้ภัยของสังคมนะครับเริ่มโครงการแรกเลยก็คือเราเข้าร่วมในลักษณะที่เข้าไปดับเพลิงในชุมชนเวลาเกิดเหตุไฟไหม้ในชุมชนนะครับเช่นไฟไหม้คลองเตยอย่างนี้เนี่ย40 ไร่ 70 ไร่นะครับโมเมหรืออาคารใบหยกหรือว่าประตูน้ำครั้งสำคัญพวกนี้เราก็ไป เราช่วยเหลือสังคมแล้วเนี่ยเก็บความรู้และทักษะและก็ประสบการณ์จากการช่วยเหลือชุมชนแล้วเนี่ยกลับมาสู่ในองค์กรโดยการตั้งทีมฉุกเฉินขึ้นมาในโรงงานหรือว่าในองค์กรของเราผมจะใช้คำว่าการตั้งสถานีดับเพลิงไว้ในโรงงานคอนเซ็ปต์นี้จึงกลายเป็นการพัฒนามาถึงวันนี้ครับ สำหรับกองเรือ CP เนี่ยเริ่มต้นมาจากคุณก่อที่มาที่ไปเกิดขึ้นนะครับตอนปี 52 มันมีน้ำท่วมที่หาดใหญ่ทีนี้ปรากฏว่ามีการประสานงานมาที่หน่วยงานกลางนะครับว่ามีน้องร้านเซเว่นติดอยู่ที่ชั้นบนชั้น2เนี่ยรวมประมาณ 20 กว่าคน มีหลายสาขานะครับกระจายกันอยู่ที่เราประสานงานเรือไปเสร็จปุ๊บบอกว่ามีคนติดนะขอให้ปภ.ไปช่วยด้วยก็ปรากฏว่าเรือเนี่ยไม่ค่อยมีเราได้รับการปฏิเสธมากลายเป็นว่าต้องประสานงานให้น้องดูแลตัวเองเอาตัวรอดตรงนั้นเนี่ยจนกว่าน้ำจะลดลงครั้งเนี้ยเป็น learning ของเราก็คือว่าการที่จะขอความช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยมันอาจจะได้รับความช่วยเหลือหรืออาจจะไม่ได้รับเลยแต่ความปลอดภัยของน้องเนี่ยเป็นจุดที่ตั้งผู้ใหญ่ก็มองเห็นแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ควรที่จะมีกองเรือนะนั่นคือเป็นครั้งแรกเลยที่ก่อดำริขึ้นมาเราก็ได้เจ็ตสกีมา4ลำแล้วก็เรือท้องแบนเนี่ย4ลำและที่เหลือเนี่ยจะเป็นเรือแจวเล็กๆเนี่ยร่วม100กว่าลำก็ปรากฏว่าในตอนปี 54 ในตอนนั้นเนี่ยสถานการณ์น้ำเนี่ยตอนประมาณกลางๆตุลาเนี่ยน้ำเริ่มเข้ามาที่ส่วนภาคกลางอยุธยาปรากฏว่าเขื่อนที่อยุธยาที่มีกันน้ำล้อมรอบครับเขื่อนแตกประชาชนก็ต้องขึ้นที่สูงอะไรประมาณนี้กลายเป็นบ้านเป็นเกาะกลางเมืองนี่ภารกิจแรกเราเลยก็ต้องเข้าพื้นที่เลยแล้วไปรายงานตัวต่อหน่วยงานราชการคือศูนย์ป้องกันภัยพิบัติต่างๆนะครับของทางอยุธยาภารกิจแรกก็คือจะต้องนำน้องร้านเซเว่นเนี่ยที่อยู่หน้าโรงพยาบาลจำนวน13ชีวิตเนี่ยออกมาให้ได้ภารกิจตรงนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็แปลงเป็นภารกิจอื่นทันทีเลยก็คือเป็นภารกิจที่จะต้องช่วยเหลือประชาชนใครที่อยู่น้ำท่วมลึกๆที่จะต้องออกมาหาเสบียงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือจะอพยพออกมาไปหาญาติพี่น้องนั่นเป็นภารกิจของเราที่ปฏิบัติการตอนนั้นนะครับซึ่งก็ไม่ง่ายเวลาขับเรืออยู่บริเวณถนนที่ข้างล่างเนี่ยไม่รู้ว่าคือซากรถไฟจราจรหรืออะไรพวกนี้เป็นอุปสรรคทั้งนั้นเลย ต้องขอบคุณผู้บริหารที่เขามองเห็นความสำคัญแล้วให้โอกาสมันเหมือนสะพานบุญนะผมเป็นแค่ mechanic เฉยๆก็รู้ว่าเรื่องราวของสังคมมีความเดือดร้อนอย่างนี้แล้วก็ศักยภาพของบริษัทเป็นลักษณะนี้การแบ่งปันหรือการให้โอกาสช่วยเหลือสังคมเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจของเครือเจริญโภคภัณฑ์อยู่แล้วทุกครั้งที่ผมไปช่วยเหลือเรานำสิ่งของยังชีพของบริษัทเนี่ยไปช่วยเหลือประชาชนถุงยังชีพอันหนึ่งเนี่ยที่เราให้ไปเนี่ยอาจจะน้อยนิดแต่เขาอยู่ได้เป็นอาทิตย์พอได้มาเสร็จปุ๊บนี่นะครับทุกคนที่เราผ่านไปแล้วส่งมอบแววตาต่างๆเนี่ยเราเห็นตรงหน้าผมว่าเป็นเรื่องที่ประทับใจสุดๆถามว่าเคยท้อเคยกลัวเคยเหนื่อยไหมต้องเอาตัวของผู้ประสบภัยเป็นที่ตั้งเขาจะแย่กว่าเราอีกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เข้าไปถึงพื้นที่แล้วก็ช่วยเขาได้เนี่ยคือถือว่าเป็นกำลังใจของเราแล้วและพี่น้องเรานะครับเรากลายเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไปแล้วก็คือเวลาไฟไหม้อย่างนี้นะครับหรือว่าเกิดเหตุภัยพิบัติเนี่ยอ้าวดับเพลิงเซเว่นมาแล้วอย่างนี้นะครับมันเป็นความสุขอิ่มเอมใจไงครับเฮ้ยคนอื่นเขาเป็นกู้ภัยเขาเป็นอาสาสมัครนะแต่ผมไม่ได้เป็นอาสาสมัครนะเป็นของบริษัทเนี่ยยังเข้ามาช่วยและจะเป็นส่วนหนึ่งในพี่น้องกู้ภัยกู้ชีพได้อย่างเงี้ยมันถือว่าสุดยอดแล้วครับ หลังจากเหตุการณ์หมิงตี้นะครับพี่ยุทธศักดิ์ภูมิสุรกุลนะครับเป็น CEO ของ CPO เนี่ยครับท่านเห็นความสำคัญในวันนั้นเลยว่าคนที่ได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นประชาชนที่ได้ผลกระทบพนักงานของเราได้รับผลกระทบกลุ่มหนึ่งเลยเนี่ยควรที่จะได้รับการสนับสนุนก็คือทีมที่เป็นกู้ชีพกู้ภัยที่ปฏิบัติหน้าที่ที่ช่วยเหลือประชาชน เพราะฉะนั้นนะพี่มงเนี่ยให้แนวนโยบายชัดเจนว่าจะยกระดับและให้กำลังใจเขาได้ยังไงจึงมีโครงการหนึ่งเกิดขึ้นมาเป็นโครงการให้กำลังใจหน่วยกู้ชีพกู้ภัยหรือเราเรียกว่าโครงการฮีโร่ครับคอนเซ็ปต์ก็คือเราจะช่วยเหลือและสนับสนุนทีมกู้ชีพกู้ภัยที่ปฏิบัติหน้าที่ภายใต้ภารกิจภัยพิบัติของประเทศเราทั้งหมดเลยนะครับเวทีการฝึกทั่วประเทศเราจะเข้าไปสนับสนุนนะครับอันที่2เลยเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการสนับสนุนอุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มกู้ชีพหรือกลุ่มกู้ภัยอย่างเช่นพวกร่วมกตัญญูปอเต็กตึงร่มไทรหรือใดๆที่ผมกล่าวไม่หมดนะครับกลุ่มนี้เขาจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยต่างๆเราก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยสนับสนุนให้หรือกลุ่มหนึ่งที่เป็นเรื่องของการกู้ภัยคือกลุ่มดับเพลิงไม่ว่าจะเป็นสายส่งน้ำดับเพลิงชุดดับเพลิงนะครับอุปกรณ์ต่างๆที่จำเป็นที่เกี่ยวกับเรื่องของการดับเพลิงเราจะสนับสนุน อันดับแรกเลยนะครับเป็นไปตามวัตถุประสงค์ผมแล้วผมอยากอยู่ CP ผมก็ได้อยู่ผมทำงานในเชิงธุรกิจผมก็ได้ทำแล้วผมมีโอกาสได้เป็นกู้ภัยและช่วยเหลือสังคมภายใต้การดำเนินการธุรกิจของบริษัททำงานด้วยแล้วก็ได้ทำบุญด้วยโอกาสมีน้อยมากครับที่จะได้รับโอกาสนี้นั่นคือสิ่งที่ผมมีอยู่นะครับความภาคภูมิใจตรงนี้